คุณผู้ชมชอบถั่วไหมครับ ผมละชอบชอบ ทั้งถั่วต้มถั่วแระถั่วเหลืองถั่วลันเตากินมากจนตาถั่ว <laughs> ขับรถตามคนผิดมาถึงสวนถั่วฝักยาวของใครก็ไม่รู้ สวัสดีครับ อยากได้แรงงานดีๆ ต้าตีตีมาช่วยเก็บถั่วสักคนไหมล่ะครับ ผมทำงานเก่งนะครับ อดทนเป็นเลิศ ร้อนหนาวไม่เกี่ยง เพียงแค่สมัครสมาชิกกับผมสักคน แล้วใช้ปุ๋ย Giffarine แค่เนี้ยรักกันตลอดไปเลย <laughs> นี่คือสวนถั่วฝักยาวของคุณเปิ้ลครับ เธอลงแรงกายแรงใจปลูกร่วมกับสามี หวังจะมีรายได้ไว้ใช้จ่ายในหน้าแล้ง เนื่องจากพืชผลอื่นๆยังเก็บขายไม่ได้ จะว่าไปพื้นที่แถบนี้ก็อุดมสมบูรณ์เอามากๆครับ ดินดำน้ำชุ่ม เอาอะไรปักลงดินก็เก็บขายเป็นสตังค์ทั้งหมด ยกเว้นข้าวที่มันค้างเติ่งมาหลายเดือน <laughs> คุณเปิ้ลคุยกับผมไปก็กัดฟันกรอดกรอดกรอดไป <laughs> ผมละเสียวใบหูแทบแย่ กลัวเธอจะงับเข้าให้ล่ะครับ
ก่อนที่มาทำถั่วฝักยาวเนี่ยคุณเปิ้ลแปลงเนี่ยทำอะไรมาก่อน
อ๋อ ตอนแรกปลูกตะไคร้มาก่อนค่ะ แล้วพอดีตะไคร้มันราคาถูก
อืม
สองบาทงี้ก็จ้างคนมาตัดแล้วก็ปลูกถั่วค่ะ ทำพื้นที่แล้วก็ปลูกถั่ว
อ๋อ อันนี้ถั่วเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ครั้งแรก
อันนี้เอ่อเก็บมานานหรือยังเนี่ย
ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
พันธุ์อะไรของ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 สอนแดง
อันค่ะของสอนแดงค่ะ
สวนใหญ่เนาะ ของสอนแดงอันนี้ถือว่ายังเก็บไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ยังไม่ได้ค่ะ
สักประมาณ
ประมาณเท่านิ้วก้อยอะค่ะ
เท่านิ้วก้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่คุณเปิ้ลเก็บยังไงคะเก็บทุกวันวันเว้นวัน
เก็บ วันเว้นวันค่ะแต่เช้ามืดเลยค่ะ
ค่ะ แล้วเอาส่งตลาดเองหรือว่ามีคนมารับ
มี มีรถมารับค่ะ
มีรถมารับอืมแล้วได้ราคาดีไหมช่วงเนี้ย
ค่ะ แรกๆได้ราคาดีแต่ตอนนี้อยู่ที่แปดบาทเองอะค่ะไม่ค่อยเท่าไหร่
แปดบาทอ๋อ แล้ววันวันหนึ่งเก็บได้กี่กิโลอะคะ
มีช่วงนี้ก็ประมาณร้อยแปดสิบถึงสองร้อยโลค่ะ
โอ้โหก็เยอะนะแต่ว่ามันราคาน้อยหน่อยนะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้านนี้ถือว่าใกล้เคียงเนาะ
อันนี้ค่ะ แต่ยังค่ะ น้ำหนักจะไม่ได้
ยัง น้ำหนักจะไม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ความจริงแล้วการปลูกถั่วฝักยาวนี่มันไม่ยากหรอกนะครับ เพียงแต่ต้องได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีหน่อย อย่างพันธุ์สอนแดงที่ต้านโรคทนแล้ง รดน้ำให้ชุ่มทุกวัน ฉีดด้วยปุ๋ย Giffarine ตามระยะ เลี้ยงลำต้น เร่งใบเร่งดอก ติดผลเล็ก และยึดฝักให้ตรง ประมาณ สอง เดือนก็เก็บผลผลิตออกขายได้ เป็นพืชหมุนเวียนที่เหมาะกับคนหน้ามืด หมุนเงินไม่ทันโดยเฉพาะ <laughs> อันนี้ผมพูดเองนะครับ ก็เห็นชาวบ้านเขาหิว ผมเคืองแทนน่ะ <laughs>
ค่ะคุณเปิ้ลเอ่อตอนที่ดูแลมาตั้งแต่เล็กขึ้นมาเนี่ยปัญหาต่างๆเรื่องโรคเรื่องแมลงมีบ้างเปล่าคะ
อ๋อมีค่ะเพราะเราจะทิ้งไม่ได้เลยค่ะมันเหมือนลูกอ่อนนะคะ
ค่ะ
ต้อง ได้กกใส่ปุ๋ยรดน้ำให้สม่ำเสมอค่ะไม่งั้นมันจะโตไม่พร้อมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรื่องน้ำก็อีกเหมือนกันค่ะเราจะมีเวลาให้
อือหือ
เพราะหลังสามโมงเย็นไปแล้วเราจะไม่ให้มันจะเป็นโรคโคนเน่า
อ๋อค่ะ ตอนที่ปลูกถั่วครั้งนี้มีปัญหาอะไรไหมในฤดูนี้
อ๋อพอเริ่มปลูกใช่ไหมคะมันจะจังกับหน้าหนาวพอดี
อ๋อค่ะ
ถั่วจะชะงักหน้าหนาวค่ะไม่ค่อยโต
ค่ะ ค่ะแล้วหนูใช้อะไรแก้ไข้
ใช ท็อปเอ็นค่ะ
ใช้ท็อปเอ็นนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนายอยากแนะนำอีกตัวหนึ่งซึ่งเหมาะสำหรับถั่วตระกูลถั่วมากที่สุดก็คือโมเด็ม
อ๋อค่ะ
เห็นมันขาดตลาดไปหนูก็เลยยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะงั้นรอบนี้ยังสามารถทำต่อได้อยู่โดยใช้โมเด็มนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ถั่วเก็บมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะก็เริ่มเริ่มที่จะหมดรุ่น
ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้มีรุ่นใหม่นะคะมีรุ่นใหม่ซึ่งกำลังออกใหม่ ก็จะแนะนำให้น้องเขาใช้โมเด็มซึ่งเป็นตัวที่จะช่วยย่อยไนโตรเจนแล้วจะทำให้ถั่วได้ฝักแน่นฝักตรงแล้วก็ไม่ไม่ปลายงอค่ะนะคะ เดี๋ยวให้ให้ให้น้องเปิ้ลลองใช้ดูนะคะรุ่นนี้ค่ะนะคะรุ่นนี้รุ่นนี้นะคะกำลังออกใหม่เป็นรุ่นที่รุ่นที่สองเนาะรุ่นที่สองนะคะแล้วก็คงจะเก็บไปได้อีกระยะหนึ่งนะคะ
นะคะ ค่ะ
คุณเปิ้ลเธอใช้เทคนิคพิเศษจากปุ๋ย Giffarine เป็นตัวช่วยเพิ่มผลผลิตครับ คือหลังจากที่เก็บถั่วล็อตแรกไปแล้ว เธอก็ฉีดพ่นด้วยปุ๋ย Giffarine เพื่อให้ถั่วพุ่งยอดใหม่ สร้างช่อดอก ติดผลเล็กทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าต้นจะโทรมซึ่งก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยกิโลกรัมแหมปุ๋ย Giffarine นี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะจ๊ะ
เปิ้ลตอนตั้งแต่ใช้ปุ๋ย Giffarine มาเนี่ยมันเป็นมันมีผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อเหมือนผลผลิตมันดีขึ้นนะคะใบมันเขียวขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วมันดอกมันติดติดแบบไม่ค่อยหล่นนะคะติดเยอะขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วแล้วการเก็บผลผลิตแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
มีแรกๆที่มันออกก็ธรรมดาค่ะมันจะได้ผลผลิตน้อยแต่พอมากลางๆมันก็จะเพิ่มขึ้นตลอดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เก็บแล้วพอมาช่วงปลายมันก็จะลดลงก็ตามธรรมชาติอะค่ะ
ค่ะสูงสุดเคยได้กี่กี่กี่กิโลคะ
สองร้อยกิโลค่ะ
สองร้อยกิโลตอนนั้นราคาดีเปล่า
ก็แปดบาทเองค่ะไม่ค่อยเท่าไหร่
แปดบาทเองตอนนี้ตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ก็แปดบาทค่ะ
ยังแปดบาทอยู่นะคะค่ะเดี๋ยวถามนิดนึงว่าเออตอนที่ ใช้ปุ๋ยอันเนี้ยมันช่วยในเรื่องของต้นทุนในการผลิตมากน้อยแค่ไหน
อ๋อค่ะก็ช่วยได้มากอะค่ะส่วนตามยาท้องตลาดเราก็แถวนี้เขาก็ใช้กันแบบพื้นๆนะคะแต่พอเรามาใช้ตัวนี้มันก็ผลแตกต่างกันนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ต้นทุนสูง
ต้นทุนก็ประมาณสองพันกว่าบาทอะค่ะ
สองพันกว่าบาทแล้วรายได้ที่เก็บมาแล้วล่ะคะตอนนี้
อ๋อได้ประมาณหนึ่งหมื่นกว่าบาทแล้วค่ะ
อ๋อค่ะถือว่าคุ้มทุนนะคะได้ทุนคืนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะพอดีแปลงนี้นะคะมาเจอกระทบ เย็นอากาศเย็นนานพอสมควรทำให้พืชชะงักการเจริญเติบโตท็อปเอ็นช่วยได้เยอะ แล้ว ฤดูต่อไปตอนที่น้องเขาจะฉีดใน ในรุ่นถัดมาเนี่ยถ้าได้ใช้โมเดมจะทำให้ผลผลิตได้ดีขึ้นและคิดว่าน้องจะใช้โมเดมไหมคะ
ใช้ค่ะ
นะคะค่ะก็เป็นอันว่าพืชตระกูลถั่วตัวที่เหมาะอีกตัวหนึ่งก็คือโมเดมโมลิบดีนัมนะคะจะช่วยทำให้การย่อยสลายของไนโตรเจนที่พืชดูดมาใช้เองหรือจากปุ๋ยที่ใส่ลงไปได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ
ค่ะ
การให้น้ำให้ปุ๋ยนี่และปุ๋ยของกิฟฟารีนให้ทางใบกี่วันให้ครั้งคะ
อ๋อประมาณเจ็ดวันค่ะ
เจ็ดวันให้ครั้งนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเออแล้วฝักฝักที่เก็บได้เนี่ยมันจะประมาณไหนอันนี้อันนี้ใช้ได้ป่ะคะเนี่ย
ไหนคะ
เนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะได้ค่ะได้ผลผลิตดีค่ะแบบเนี้ยค่ะ
นะคะ ค่ะ นะคะอันนี้เก็บเก็บนะคะนั่นนะเก็บนะคะ
ค่ะ
เออ อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันเจออากาศเย็นหลายครั้งจนเกินไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าได้ผลผลิตดีพอสมควรนะคะคุณผู้ชมในขณะที่กระทบเย็นในช่วงมกรากุมภาค่อนข้างค่อนข้างยาวนะคะก็การใช้ของน้องนี่คุณคุณเปิ้ลเอ่อจะดูแลเรื่องปุ๋ยแล้วทำให้โรคแมลงต่างๆลดน้อยลงบ้างไหม
ค่ะลดน้อยค่ะตั้งแต่ใช้ปุ๋ยของ Giffarine นะคะก็จะทำให้ฝักสมบูรณ์ค่ะแล้วก็ตรงเราก็ลด
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาเรื่องการใช้ยาค่ะ
ค่ะโอ้ฝักนี่สวยนะคะเนี่ยค่ะค่ะนะคะก็คุณผู้ชมคะการใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนโดยเฉพาะยิ่งการใช้โบโลแคลจะทำให้ผนังเซลล์แข็งแรงจะทำให้ต้านทานโรคและแมลงได้ดีค่ะลดการใช้ยาลงได้มากพอสมควรทีเดียวค่ะ คุณเปิ้ลเราปลูกพืชผักพวกนี้มันจะดีกว่าปลูกกันปลูกพืชอื่นๆยังไงคะเนี่ย
อ๋อดีค่ะเพราะว่าปลูกแล้วเก็บผลผลิตแล้วได้เงินเลยค่ะ
ได้เงินเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะได้เงินทุกวันทุกๆสองวันเนาะถั่วฝักยาว
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้เวลามันโตขึ้นมันมันมันจะหายงอไหมคะเนี่ย
หายงอค่ะพอตอนเล็กๆยังไม่ได้ไซส์ที่เก็บอะ
ค่ะ
พอปลายมันก็จะงอค่ะ
ค่ะ
พอเนี่ยค่ะปลายมันก็จะงอ
เนี่ยอย่างอันบน อย่างอันบน
พอได้ไซส์ปุ๊บมันก็จะตรงอะค่ะ
จะตรงนะคะมันเป็นธรรมชาติของถั่วนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
การปลูกผักผักอายุสั้นเนาะมันก็จะเก็บผลผลิตได้แล้วก็ได้ได้ ราคาแล้วก็จะได้ เงินทุกๆวันนะคะค่ะแล้วคิดว่าจะปลูกถั่วต่อไปไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็จะทำอีกรุ่นหนึ่งค่ะเพราะว่าส้มโตแล้วมันก็จะพื้นที่มันก็จะแคบลงค่ะ
จะทำ ค่ะ
ก็จะเสียเวลาถ้าทำแบบนี้ก็มันจะได้อีกรุ่นหนึ่งจะขุดปลูกได้อีกรุ่นหนึ่งค่ะ
ค่ะนะคะ ค่ะเห็นคุณเปิ้ลเป็นคนรุ่นใหม่นะแล้วก็เป็นคนรุ่นรุ่นหนุ่มสาวคุณเปิ้ลคิดยังไงถึงมาทำเกษตร
อ๋อค่ะก็คือว่า พ่อแม่ก็เป็นเกษตรกรนะคะก็อยากพ่อแม่ก็มีเราเป็นลูกคนสุดท้องค่ะคน
ค่ะ อ๋อ
พี่คนอื่นเขาก็เข้าไปทำงานที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็มาทำอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ทำพ่อแม่ก็เหนื่อยอะค่ะ
ค่ะแต่เรียนจบมาก็มาทำที่เลยเหรอคะ
อ๋อค่ะเรียนจบชั้นม หกค่ะ
ค่ะแล้วก็มาทำเกษตรเลยนะคะค่ะแล้วนี่หน้าตาสดสวยสดใส
ใช่ค่ะ <laughs>
ใช้ผลิตภัณฑ์ Giffarine อยู่ด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ค่ะใช้ครีมกันแดดค่ะค่ะ
ค่ะ คนรุ่นใหม่ก็กลัว
เอส พี เอฟห้าสิบค่ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อเหรอกลัวแดดเหมือนกันนะคะค่ะก็คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากการทำเกษตรแล้วผลิตภัณฑ์ของ Giffarine ยังมีอีกหลายอย่างนะคะสามารถทำขยายงานแล้วก็ใช้ควบคู่กันได้ด้วยค่ะ ค่ะคุณเปิ้ลชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้างแล้วมีความสุข
อ๋อ
ดีอยู่
มีความสุขดีค่ะก็ตื่นเช้ามาก็ทำงานบ้านไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็
หรือเปล่า ค่ะ
งานประจำก็มาช่วยเก็บถั่วค่ะช่วยน้าช่วยแม่เก็บถั่วค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วลูกอายุกี่ขวบแล้วคะ
ลูกอายุสี่ขวบค่ะ
ค่ะก็มีความสุขดีเก็บถั่ว
ค่ะ
ขายได้เงินทุกวันนะ
ค่ะได้เงินทุกวันค่ะไม่ต้องถูกโกงด้วยค่ะ
ค่ะ ว่าต้องถูกโกงด้วยนะคะ
ค่ะ
สูตรเด็ดของปุ๋ย Giffarine กับถั่วฝักยาวก็นี่เลยครับ โมเด็มโบโลแคลท็อปเอ็นโกแม็กยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ